วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกาแฟที่มีรสชาติกลมกล่อมหอมละมุนไม่เข้มมาก มีกลิ่นหอมของดอกไม้ผลไม้และช็อกโกแลต คุณภาพพรีเมียมคงต้องรีบหาโอกาสในช่วงวันหยุดนี้นะคะ เพื่อไปท่องเที่ยวตามรอยคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ นำทีมโดยนายพันทินจงจิตตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ นายกฤษดาตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้บริหารกระทรวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังข้อมูลด้านการตลาดของผู้ประกอบการและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ GI กาแฟวังน้ำเขียวณโรงคั่วกาแฟอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในปี 2566 นะคะ กาแฟวังน้ำเขียวได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI เมืองย่าโม มีอัตลักษณ์เป็นสินค้าชุมชนสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วย GI เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์ชุมชน และด้วยสินค้า GI นะคะที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่แหล่งผลิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งผลให้สินค้ามีอัตลักษณ์เฉพาะตัว จึงทำให้สินค้า GI เป็นสินค้าสำคัญที่ขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ พร้อมจะเข้ามาช่วยวางกลยุทธ์ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ให้กาแฟวังน้ำเขียว สร้างแบรนด์ขยายช่องทางการจัดจำหน่าย และพัฒนาบรรจุภัณฑ์โดยได้ดึงนักออกแบบระดับประเทศเลยนะคะ มาช่วยเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดนำมาสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ประกอบการในชุมชนวังน้ำเขียว ให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งปัจจุบันนะคะ กรมทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นทะเบียนกาแฟ GI ไทยแล้วจำนวน 8 รายการ อย่างเช่นกาแฟดอยช้าง กาแฟดอยตุง กาแฟเทพเสด็จ กาแฟเมืองกระบี่เป็นต้นค่ะ โดยกาแฟ GI ทั้ง 8 รายการนี้นะคะ สร้างมูลค่าการตลาดรวมถึง 700 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจฐานราก รวมถึงเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ